มีโปรโมชั่นดีๆนะคะสำหรับผู้ที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวหลังจากมีการผ่อนคลายมาตรการจากช่วงของโควิดในรอบที่ผ่านมาค่ะล่าสุดสายการบินไทยแอร์เอเชียนะคะได้มีการเปิดตั๋วบินบุฟเฟ่ค่ะบินทั่วไทยไม่อั้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวนะคะ ล่าสุดสายการบินไทยแอร์เอเชียค่ะเดินหน้าสนับสนุนและก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศนะคะโดยการกระตุ้นเศรษฐกิจในทุกภูมิภาคเปิดตัวตั๋วบินแบบบุฟเฟ่ที่เรียกว่าบินทั่วไทยไม่อั้นเป็นครั้งแรกค่ะในราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทในจำนวนจำกัดสำหรับเส้นทางทุกเส้นทางบินภายในประเทศโดยจะเริ่มเปิดจำหน่ายนะคะตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้จนถึง ห้า กรกฎาคมค่ะซึ่งระยะเวลาการแลกเที่ยวบินตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ค่ะและเดินทางได้ตั้งแต่ ยี่สิบ กรกฎาคมถึง สิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะคะ ทั้งนี้ผู้โดยสารสามารถใช้สิทธิ์เพื่อเดินทางสู่เส้นทางทั้งเชียงใหม่เชียงรายภูเก็ตกระบี่หาดใหญ่น่านอุบลราชธานีอุดรธานีขอนแก่นและอีกมากมายกว่า ยี่สิบสาม จุดหมายปลายทางค่ะ สำหรับขั้นตอนการซื้อตั๋วบินบุฟเฟ่ของ แอร์เอเชีย นั้นนะคะคุณผู้ชมสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของ แอร์เอเชีย ดอท คอม ค่ะหรือ Air Asia Mobile App แล้วก็เลือกเมนูนะกรอกอีเมลแล้วก็รหัสผ่านของสมาชิก บิ๊ก เพื่อเข้าสู่ระบบนะคะแล้วก็สามารถที่จะไปคลิกตั๋วบินบุฟเฟ่ แอร์เอเชีย นะคะดีลบินทั่วไทยไม่อั้นค่ะก็ไปศึกษารายละเอียดกันได้นะคะสำหรับขั้นตอนการแลกเที่ยวบินก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของ แอร์เอเชีย ดอท คอม นะคะสำหรับผู้โดยสารที่จะเดินทางก็ใครยังไม่มั่นใจนะคะว่าจะเดินทางไปช่วงไหนอย่างไรจะตรงกับช่วงที่มีการจัดโปรโมชั่นลดราคาสำหรับบินทั่วไทยไม่อั้นหรือไม่ก็เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของ แอร์เอเชีย ดอท คอม ค่ะ